ถอดบทเรียนจากเกมระดับตำนานระหว่างสเปอร์สกับลิเวอร์พูลในปี 2023 คือหนึ่งในแมตช์ที่แฟนบอลทั่วโลกโดยเฉพาะแฟนพรีเมียร์ลีกไม่มีวันลืมได้ลงเกมนี้ไม่ได้เป็นเพียงการแข่งขันเพื่อ 3 แต้มแต่มันคือภาพสะท้อนของฟุตบอลยุคใหม่ความกดดันเทคโนโลยีการตัดสินจิตวิทยาของนักเตะและความหมายของคำว่าฟุตบอลไม่ยุติธรรมเสมอไปอย่างแท้จริงตั้งแต่วินาทีแรกที่เสียงนกหวีดเริ่มเกมดังขึ้นความเร็วความเข้มข้นและอารมณ์ก็พุ่งทะยานทันทีสเปอร์สในยุคของอังเก้ ปอสเตโคกลูกำลังเล่นฟุตบอลที่กล้าหาญเปิด ก้มรุกบุกใส่ไม่กลัวหน้าไหนขณะที่ลิเวอร์พูลของเจอร์เก้น คล็อปป์ก็ยังคงเป็นทีมที่เต็มไปด้วยพลังความดุดันและวินัยทางแท็กติกในระดับสูงเกมนี้จึงเหมือนการปะทะกันของสองปรัชญาฟุตบอลที่ต่างก็เชื่อในสิ่งของตัวเองอย่างสุดหัวใจ สิ่งแรกที่ต้องถอดบทเรียนคือแนวคิดเรื่องความกล้าของสเปอร์สพวกเขาไม่ถอยไม่ตั้งรับต่ำแม้จะรู้ว่ากำลังเจอกับหนึ่งในทีมที่เกมสวนกลับอันตรายที่สุดในโลกการดันลายสูงการเพรสซิ่งตั้งแต่แดนหน้าและการให้ฟูลแบ็กดันสูงตลอดเวลาเป็นดาบสองคมที่อังเก้เลือกใช้แต่ในเกมนี้มันแสดงให้เห็นชัดว่าเขาไม่ยอมเปลี่ยนแนวคิดเพียงเพราะคู่แข่งคือใครนี่คือบทเรียนสำคัญสำหรับฟุตบอลสมัยใหม่ถ้าคุณไม่เชื่อในแผนของตัวเองคุณก็ไม่มีวันพาทีมไปถึงระดับสูงสุดได้แม้บางช่วงจะดูเสี่ยงแต่สเปอร์สก็แสดงให้เห็นว่าความกล้านี้ทำให้ พวกเขามีตัวตนมีเอกลักษณ์และทำให้คู่แข่งต้องปวดหัวตลอด 90 นาที ในมุมของลิเวอร์พูลบทเรียนที่ชัดเจนคือเรื่องของวินัยและความอดทนเกมนี้พวกเขาต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ยากลำบากอย่างไม่น่าเชื่อการโดนใบแดงตั้งแต่ครึ่งแรกทำให้รูปเกมเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงจากทีมที่พร้อมจะเพรสใส่กลายเป็นทีมที่ต้องตั้งรับอย่างมีระบบใช้พลังงานอย่างคุ้มค่าที่สุดสิ่งที่ลิเวอร์พูลทำได้ดีคือการไม่แตกตื่นนักเตะทุกคนรู้หน้าที่ของตัวเองเข้าใจว่าเมื่อไหร่ควรดันเมื่อไหร่ควรถอยและเมื่อไหร่ควรหยุดเกมนี้คือบทเรียนของทีมระดับแชมป์ทีมที่เคยผ่านสถานการณ์กดดันมานับไม่ถ้วนพวกเขารู้ว่าฟุตบอลหนึ่ง นักงอเกมไม่ได้ตัดสินจากจำนวนผู้เล่นเพียงอย่างเดียวแต่ตัดสินจากหัวใจความสามัคคีและการสื่อสารในสนาม แน่นอนว่าไม่มีใครพูดถึงเกมนี้โดยไม่พูดถึงประเด็นการตัดสินและ VAR ที่กลายเป็นหัวใจของดราม่าทั้งหมดประตูที่ควรจะได้ของลิเวอร์พูลแต่ถูกริบไปกลายเป็นหนึ่งในเหตุการณ์ที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกมันไม่ใช่แค่ความผิดพลาดเล็กน้อยแต่มันคือบทเรียนใหญ่ของวงการฟุตบอลว่าเทคโนโลยีที่ถูกสร้างมาเพื่อความยุติธรรมถ้าขาดการสื่อสารที่ชัดเจนขาดระบบตรวจสอบที่รัดกุมมันก็สามารถทำลายความยุติธรรมได้เช่นกัน สิ่งนี้ไม่ได้ส่งผลแค่ต่อผลการแข่งขันแต่ส่งผลต่อสภาพจิตใจของนักเตะโค้ชและแฟนบอลทั่วโลก เกมนี้ทำให้ทุกคนตั้งคำถามว่า VAR ควรพัฒนาไปทางไหนและใครควรรับผิดชอบเมื่อเกิดความผิดพลาดระดับนี้ อีกหนึ่งบทเรียนสำคัญคือเรื่องสภาพจิตใจของนักเตะหลังจากเหตุการณ์ VAR ลิเวอร์พูลต้องเล่นต่อไปทั้งที่รู้สึกว่าตัวเองโดนเอาเปรียบนี่คือสถานการณ์ที่สามารถทำให้ทีมแตกได้ง่ายมากแต่สิ่งที่เราเห็นคือการรวมพลังกันมากกว่าเดิมนักเตะวิ่งมากขึ้นเข้าปะทะหนักขึ้นและช่วยกันเล่นเกมรับอย่างมีวินัยมันสะท้อนถึงวัฒนธรรมทีมที่คล็อปสร้างมานานหลายปีวัฒนธรรมที่บอกนักเตะว่าต่อให้โลกไม่ยุติธรรมแต่คุณยังควบคุมการกระทำของตัวเองได้เสมอ ฝั่งสเปอร์สเองก็มีบทเรียนทางจิตวิทยาเช่นกันการเล่นกับทีมที่เหลือผู้เล่นน้อยกว่าไม่ใช่เรื่องง่ายอย่างที่หลายคนคิดความกดดันกลับมาอยู่ที่ทีมที่มีผู้เล่นมากกว่าเพราะทุกคนคาดหวังว่าคุณต้องชนะต้องครองเกมต้องยิงประตูให้ได้เร็วที่สุดสเปอร์สต้องเผชิญกับความคาดหวังนี้ตลอดครึ่งหลังและมันทำให้เราเห็นว่าทีมยังต้องพัฒนาเรื่องความนิ่งการตัดสินใจในจังหวะสุดท้ายและการจัดการเกมในช่วงเวลาสำคัญนี่คือบทเรียนที่มีค่ามากสำหรับทีมที่กำลังสร้างตัวเองขึ้นมาใหม่ เกมนี้ยังสอนให้เราเห็นถึงความสำคัญของรายละเอียดเล็กๆในฟุตบอลระดับสูงจังหวะการยืนตำแหน่งการสื่อสารระหว่างกองหลังการเลือกจังหวะเข้าบอลหรือแม้แต่การถ่วงเวลาเพียงไม่กี่วินาทีล้วนมีผลต่อผลลัพธ์สุดท้ายทั้งหมดลิเวอร์พูลแสดงให้เห็นว่าทีมที่มีประสบการณ์สามารถใช้รายละเอียดเหล่านี้เพื่อเอาตัวรอดในสถานการณ์ที่เสียเปรียบได้อย่างไร ขณะที่สเปอร์สก็ได้เรียนรู้ว่าการจะเป็นทีมลุ้นแชมป์คุณต้องไม่พลาดในรายละเอียดแม้แต่นิดเดียว ในเชิงแท็กติกเกมนี้คือห้องเรียนชั้นยอดสเปอร์สกับลายกองหลังสูงมากพยายามบีบพื้นที่แดนกลางและใช้การเคลื่อนที่ของกองกลางเพื่อสร้างความได้เปรียบเชิงตัวเลขลิเวอร์พูลในสภาพที่เหลือผู้เล่นน้อยกว่าต้องปรับรูปแบบเป็นบล็อกต่ำปิดพื้นที่ตรงกลางและยอมให้สเปอร์สครองบอลในพื้นที่ที่ไม่อันตรายนี่คือการต่อสู้ทางสมองระหว่างโค้ชและนักเตะตลอดทั้งเกมทุกการเปลี่ยนตัวทุกการขยับตำแหน่งล้วนมีความหมาย บทเรียนอีกข้อที่ไม่ควรมองข้ามคือบทบาทของแฟนบอลสนาม